สวัสดีครับผม มาพบกับป๋าโอม CHANNEL นะครับผม กับการรีวิวอีเวนต์นะครับ วันนี้เป็นอีเวนต์จี้นะครับผม เดี๋ยวเรามาประกาศกันนะครับผม Red Monster นะครับผม จนถึงวันที่ 19 มีนาบ่ายโมงครึ่งนะครับผม ความสามารถของจี้นะครับผม เมื่อก่อสร้างครบ 3 อาคารนะครับ โอกาส 80% นะครับ ไปยังจุดสตาร์ทนะครับผม การเติบโตลดลง 50% หลัง 2 turn นะครับ และได้รับเงินเดือนเพิ่ม 100% นะครับผม มี Red Monster S นะครับ รับฟรี 100 เพชร มี Red Monster S บวกรับฟรี 200 เพชรนะครับผม และเปลี่ยนสะสมนะครับผม กระเป๋า Monster A Monster A บวกนะครับ 3 อัน แลก Red Monster S นะครับ วัตถุดิบจะหายไปนะครับ แลกได้ 1 ครั้งนะครับผม เหรียญ Monster A 4 อันนะครับ แลก Red Monster แสงแห่งเกียรติยศนะครับ วัตถุดิบหายไปนะครับผม Red Monster แสงแห่งเกียรติยศนะครับ ใช้ได้วันที่ 17 ถึงวันที่ 19 นะครับผม ก็จะมีเมื่อก่อสร้างแลนด์มาร์กนะครับ โอกาส 20% ทอยเต๋าอีกครั้งนะครับผม ไม่มีเอฟเฟกต์ double นะครับผม ทอยเต๋า double 28% นะครับ เมื่อมาถึงหลุมดำโอกาส 20% เลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉันนะครับ โอกาส 30% ป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามนะครับ เมื่อมาถึงเกาะร้างโอกาส 70% โอกาสทอยเต๋าอีกครั้งเพื่อหนีนะครับผม เมื่อสร้างแลนด์มาร์คโอกาส 70% สุ่มเพิ่มค่าผ่านทาง 248 นะครับผม เมื่อสร้างหลุมดำโอกาส 70% เพิ่มค่าผ่านทาง 248 นะครับ ในพื้นที่หลุมดำ เหรียญ Monster A 3 อันนะครับ จะแลกตั๋วสุ่มที่เครื่องรางสุดฮิต 15 แบบนะครับ วัตถุดิบจะไม่หายไปนะครับผม ก็จะมีโดรนก๊อปปี้นะครับ โดรนก่อสร้างก๊อปปี้ ราชา double สมุดบัญชีแลกเปลี่ยนนะครับ หมวกเทพเจ้ารา Full Armor Jetpack นะครับ เครื่องขยายหลุมดำ แกนแม่เหล็กรีโมท ตำรามหาบัณฑิตนะครับ รถตำรวจ แปลนฟ้าปิดผนึกนะครับ ปืนพองสบู่นางฟ้า ตำราแยกร่าง แทมโปรีนนำโชคนะครับ ตั๋วเครื่องบิน VIP อุปกรณ์เขียนแบบมหาเศรษฐีนะครับผม เหรียญ Monster A 2 อันนะครับ จะแลกตั๋วสุ่มที่เครื่องรางสุดฮิต S หรือ S บวกนะครับวัตถุดิบจะไม่หายไปนะครับผม วิธีการหานะครับ ตั๋วสุ่มที่พรีเมียม ตั๋วสุ่มที่ A ขึ้นไปได้ร้านค้าลูกอมดาวนะครับผม ร้านค้าลูกอมดาวนะครับ ตั๋วสุ่มที่ วัตถุดิบ Red Monster A หรือ A บวกนะครับ 3,000 ลูกอมดาวซื้อได้ 1 ครั้งต่อ 1 Account นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการกิจกรรมอัปเกรดที่นะครับผม จะได้ วัตถุดิบแห่งแสงนะครับ แล้วก็วัตถุดิบเหนือธรรมชาตินะครับผม แล้วก็จะลด ราคาการสุ่มนะครับ 15 เพชรแล้วก็ 50 เพชรนะครับ อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวันจันทร์และวันพุธก็จะเป็นกลวยเพชรกลวยทองเหมือนเดิมนะครับผม อีเวนต์แชมเปี้ยนลีกนะครับ เงื่อนไขชนะทุก 5 และ 9 ครั้งนะครับ รับสายรุ้งแห่งเกียรติยศนะครับผม แสงแห่งเกียรติยศ A นะครับ 5 อัน จะแลกสายรุ้งแสงเกียรติยศ S นะครับแลกได้ 1 ครั้งวัตถุดิบหายไปนะครับ ถ้าสะสมสายรุ้งแสงเกียรติยศ A 2 อันนะครับ รับฟรี 100 เพชรนะครับผม ภารกิจจำกัดนะครับ วันที่ 17 ถึง 26 นะครับผมเคลียร์ภารกิจทั้งหมดให้สำเร็จในกิจกรรมรับสูงสุด 350 เพชรนะครับ300 ผง 300 ผงผลึกนะครับ แล้วก็ลูกบาศก์ในตำนานนะครับผม วันที่ 18 นะครับ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มนะครับ เล่นและชนะในแผนที่หัตถเทพนะครับซีซั่น 2 รับ 20 เพชรสูงสุด 5 ครั้งนะครับผม ก็จะมีประมาณเท่านี้นะครับผม อันนี้จะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ นี่นะครับ ภาพประกอบก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็ อันนี้นะครับผม ก็จะเป็นกิจกรรมนะครับ ภารกิจจำกัดนะครับ ทั้งหมด 9 13 นะ 13 ภารกิจนะครับผม มีผงลึกลับ มีลูกบาศก์ มีทอง มีเพชรนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับกิจกรรม กิจกรรมก็ไม่มีอะไรมากนะครับผม ใครที่ ตามหาที่ก็หาได้นะครับผม แต่ผมนี่ผ่านเลยนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ